คุณป้าเคยถูกตำรวจจับไหมครับ
เคย
เอ่อพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม เรื่องอะไรครับ
เล่าได้ เรื่องเล่นไพ่
โอ้โห แล้วตอนโดนจับเนี่ย พูดกับตำรวจยังไงครับ
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
อยากให้ตำรวจไทยมีความยุติธรรม มีเป็นคนดี
หยุดนะอย่าขยอย่าขยับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่โอ้โห
ไปไหนกันจ๊ะ
ต่อไปนี้คือวิธีการเอาตัวรอดจากการถูกจับกุมไทยสไตล์ ข้อที่หนึ่งช่วยค่าน้ำ
หมายความว่ายังไง
อ้าว คุณตำรวจเวลาปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน คออาจจะแห้ง เราก็ต้องช่วยเหลือค่าน้ำ
แล้วเวลาเราช่วยเหลือเราต้องทำยังไงอะคะ
พับเล็กๆ เนียนๆ ค่อยๆ สอดเข้าไปที่มือน้อยๆ ที่ยื่นเข้ามาตามหน้าต่างรถ
ถ้าคุณตำรวจเขาบอกว่าเขาอยากได้ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์
ค่าไฟ
ค่าเทอมลูก ค่ารถที่เขาต้องผ่อน ไหนจะค่าบ้านเช่าทุกวันน้าแดงจะทำยังไง
ตำรวจไทยภาระเยอะขนาดนี้เชียวเลย ไปร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ซื้อเตารีดให้เขาไปเลย ข้อที่สองต้องทำชีวิตให้รันทด โดยการใช้แววตา เปรียบเสมือนหมาน้อย รอความรักจากเจ้าของ สวัสดีครับคุณตำรวจ
ครับสวัสดีครับ ขอดูใบอนุญาตขับขี่ครับ
คือแล้วก็น้ำเสียงที่สั่นเครือ แบบชีวิตที่ไม่เหลืออะไรแล้ว ผม
อ่า
ผมบอกตรงนะครับ ผมผมไม่มีเงินเลยครับ คุณตำรวจ
มันไม่ใช่ ผมไม่ได้ดูเงิน
คือ
ผมขอดูใบอนุญาตขับขี่
ผมไม่มีใบขับขี่ครับ
ไม่ใช่ ผมขอดูไม่คุณไม่ขับขี่คุณขับรถไปได้ไง
ผมมีความสามารถแต่ผม ผมไม่มีเงินครับคุณตำรวจ บ้านผมไม่มีเงินจริงๆครับ
ผมไม่เกี่ยวเลยไหมอะไม่มีเงิน ผมดูใบขับขี่
ผมยืมเขามาขี่คุณตำรวจ
ฮะ
เชื่อผมสักครั้งนะครับ
ไม่
แม่ แม่ผมก็ป่วยอยู่คุณตำรวจ คือผม
อ่ะ
แม่ป่วย พ่อชราโอ้ย
อีกค่ะ รันทดอีกค่ะน้าแดงอีกค่ะ
พอแล้วชีวิตชีวิตนะ มันไม่เหลืออะไรแล้ว ข้อที่สามอวดอ้างบารมีเข้าไว้ตระกูลเรายิ่งใหญ่ นามสกุลยาว ขอด้วยอนุญาต
ครับอ่ะ
ผมถามหน่อยรู้ไหมผมลูกใคร
ไม่ทราบว่าคุณเป็นลูกของใคร
ถ้าอย่างหนูเป็นหลานยี่หวินหนูอ้างได้ไหมคะ
หลานยายหวินโดนจับตั้งแต่ประโยคแรกแล้ว โนเนมนี้เขาไม่เอา ผมลูกใคร
ผมไม่รู้จัก
ผมลูกใคร ไม่ได้ มันจะต้องเป็นตระกูลที่โด่งดัง มีหน้ามีตาในสังคมสังคัง
บอกมาถ้าลูกใครนะบอกมาชื่ออะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ แต่คุณต้องบอกผมว่าผมลูกใคร โอ้โหลูกตาสีหลานยายสาไม่ได้ตำรวจไทยไม่ยอมรับ ลูกใครวะเนี่ยจำจำพ่อตัวเองไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้
จำไม่ได้
จะไปไหนอ่ะ
ไปหาพ่อไง เฮ้ยพ่อเราเป็นใครอะ
แล้วหนูจะรู้ไหมคะ สังคมไทยมันเป็นอย่างนี้ยแหละ เพราะทุกคนน่ะอวดอ้าง
จีฮุน
วันนี้ลูกใครนั่นลูกใคร ใช่สิหนูเป็นหลานยายวินจีฮุนเป็นหลานยายวินจีฮุนทำอย่างนี้ไม่ได้
ใจ โอ้โหจีฮุนใจเย็นๆ
ไม่อย่าอย่าห้าม
จีฮุน จีฮุน
อย่าห้ามจีฮุน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสโลแกนนั่นคือ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่อะไรเงี้ยใช่ไหมกรุณาปราณีต่อประชาชนอะไรเงี้ยอดทนต่อความเจ็บใจ แล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อประชาชนดำรงตนในความยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตครับผม
พี่ตำรวจมาแล้วนอนเร็วหนีเถอะ ไปแล้วไปแล้วเว้ย ยอมมอบตัวซะตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
ข้อที่สี่โทรหาลุงยุทธ
ยุทธนั้นเขาเขาเลิกจัดรายการไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่ใช่ยุทธนั้น ลุงยุทธน่ะ ไม่รู้จักเหรอ เปิดเฟซบุ๊กก็เจอแล้ว เย็นๆ ก็เจอเขาออกรายการ คุยนู่นคุยนี่ โทรหาแกเลย เอ๊ะทำไม ทุกที่เคยรับรับตลอดนะ แสดงว่าช่วงเนี้ยลุงคงงานยุ่งมาก คงจะเดินหน้า แบบไม่หยุดหย่อน ประยุทธ์ เฮ้ย ว่าไงประยุทธ์ เออ นั่นแหละลิงรุ่นปีนี้มาไหมฮะสบแปดสี่อ่ะ เฮ้ย อยากเจอตัวว่ะ ช่วงนี้ฮอตนี่ ฮอตนี่ อาจารย์ยิ่งรักษณ์อ่ะเขาบ่นหามึงอยู่ เออ มานั่งคุยกับแกหน่อยดิ แกอยากคุยกับมึงอ่ะ
นาแต
เออ
นั่นเอาเอาลุงมาร์กด้วยไหม
ฮะ ลุงมาร์กเหรอ เอามานั่งโต๊ะข้างก็ได้เออ
ได้ได้
โอเค
หยุด นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดล้อมหมดแล้ว
ท่านผู้ชมที่เคารพภาพยนตร์เรื่องนี้ สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงแก่ท่านผู้ชม และเป็นอุทาหรณ์แด่อนุชนรุ่นหลัง และหากชื่อในภาพยนตร์เรื่องนี้ไปตรงกับท่านผู้ใดผู้หนึ่ง โปรดถือเป็นเรื่องบังเอิญ ขอได้รับความขอบคุณจาก